เจ้าสิว่าก่อนไหนล่ะยาย
หัวใจคิดฮอด
ปะโท
หิวให้เนี่ยหิว
ปาดเถอะ
โอ้ ยจะค่อยข่อยว่าก่อนนี่ซะ
เป็นยังไงยาย
เสียงพี่น้องโห่ร้ายให้
ต้องห่วงดอก
เอาเดี๋ยวบ้านยังกับบ้านเจ้า
บ้านบุงหวาย
พี่น้องบงไหวตบมือให้ยายหมาเนี่ย เราสิว่าหัวใจคิดฮอด
โอ้ยยายข่อยว่าต่อสนาแพงเอาละ
ว่าสักกันไม่ห่วย
ว่าบ่
เออ ไปสู่จักสนะบสนะ
เอา โอ้ย
โอ้
ไม่เอา
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้ย ติดแล้ว เว้ย
Sorry the number ไม่ได้กระดอก
โอ้ ไปอยากหน่อย เบ้าเปลี่ยนเครื่องไหมต่อไปต่อไหมต่อไหม
เออไม่
อืม ยังไม่บาดเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรศัพท์ทั้งคุณเหม็นฉี่คือทางนี่บ่
โอ้ย
ใครแน่อยู่
มึงเหม็นแม่มึงจะได้มึงเอาเกิบมารับวะนี่
อีนี่จะว่าเกิบมันน่าเกลียด
ว่ายังสัตว์
ตีนถือ
เออไม่ไม่
อดทนเอาเด้อดังเอ้ยมึง
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อขอสายผู้ใดเนาะค่ะ
ก็ขอสายผู้พูดอยู่นี่เหรอ
อ๋อมิถุระอีหยังติคะ
ยืมเงินแน่
บวช โอ้ยขันว่าเรื่องเงินมากกูหันหลังใส่โรเดียกู
ให้คอยแน่ขอไว้เป็นเงินส่งทกส
โอ้ยอย่าบอกเรื่องเงินมาถอมันปวดหัว
อ๋อ
บอกดีๆไงไม่ธุระอีหยังติคะ
โอ้ป่าเนี่ย
บ่มีธุระ
เนี่ย
โอ้ย
แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอ
โอ้ย
โอ้ยก็ซึ้งแท้
ด แรกเรียนห้อย
โอ้ย
อ๋อ
ผู้ใดเป็นหยังคือสะเทือนหอดเครื่องนี่
ฟ้าผ่าโทรศัพท์
อุ้ยคนเป็นหยังบ่
ตายขึ้น
โอ้ย ว่าสร้างขึ้นแท้กูสิได้ชนะ
อ๋อ
เอาไปไว้เสหูหัน เขาให้ว่าสารพันเขาบ่ให้ห้องเพลง
หัวใจคอยไปน้ำเพลงหลายโพด
ตั้งใจว่า
ฟังสารพัน
อืม
บ่มีแม้นทะรุห่วย
งาน
แม่ง
ธุระธุระ
ธุระธุระมันบ่แม่นทะลุ
โอ้ยย้ำหนาว
ปาดไม่หอด
สั้นแล้วสอดหน้าสอดหลังแล้วก็ลง
ไม่หอดสารพันปีนทอง
เอาว่า
บ่มีแม้นธุระโทรมาหาเพราะว่าคิดฮอด
เออ
แลกเหรียญแม่นมายอดโทรศัพท์อยู่ริมทางโทรศัพท์อยู่ริทางอยากฟังเสียงหวานหวานอยากฟังเสียงหวานหวาน
ม้วนตัวละ ไม่ไม่ มันบ่ถึงจังหวะตัวเยอะ
โอ้ย กูตีไว้แค่เขาร้องใช้บดถือได้ขนาด
อันมาคือโซ่สิงโตแท้
มันมาจังหวะโอ้ย มันมาจังหวะสารพัน โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
เอา เอา ไม่หยังผู้บาทเนี่ย ครับครับ ครับ เอา
แม่มึงตีค่อยพากูเสิร์ชสิงโต ลูกอีปบ ย่านตะกูดีแท้
โอ้ยข่อยเหลียวบ่วังหนึ่งมันบ่แม่นเชิดสิงโต
ยากน้ำบักขาม เชิดยัง
เชิดลิงยักษ์
บักขามนี่ก็ยากยาก เจ้ายากยากดอกกระเดีย
ก็ว่าเด้อเจ้าบ่ต้องว่าดอกแพ้เขาแล้วล่ะ
คอยบ่ว่าดอกให้คอยว่าคอยก็บ่ว่าคอยสิหนีก่อน
อืม เนี่ยจะเฝ้าหนี
จะสิหนี้ไปไส
ห้ามมีของซ้ำรวย
ไม่หยังล่ะ
ได้ยังอ่ะ
บักกะเบา
แม่ง ตาย
บัดนี้